สวัสดีค่ะ วันนี้เราต้มยำ ต้มยำปลากระพงน้ำใสนะคะ ด้วยน้ำมะนาวนะคะ เราจะใส่น้ำมะนาวนะคะ อันนี้จะมีนะคะ หัวหอมข่านะคะ ตะไคร้เกลือ เครื่องปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เราใส่ลงไปในนี้นะคะ ก็มีผักชีฝรั่งนะคะ แล้วนี่ค่ะมะเขือเทศ พริกตำนะคะ แล้วนี่ก็คือปลากระพงนะคะที่เห็นนะคะที่เห็นนี่ค่ะ ปลากระพงเราเอาไปลวกน้ำนะคะ ให้คาวออกนะคะ นี่เราใส่นี่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ พริกนี่นะคะ ใส่ลงไป จะเป็นน้ำใสนะคะ นี่นะคะ ลองชิมน้ำดูก่อนนะคะ ว่าน้ำเขา เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็จะต้องใส่น้ำมะนาวไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อมีให้รสเปรี้ยวๆนะคะ โอเคค่ะ เราจะใส่ เป็นปลากระพงนะคะ เราใช้ปลากระพงนี้นะคะ นี่นะคะ ปลากระพงเราเอาไปลวกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ล้างให้เกลี้ยงลวกแล้วนะคะ มันจะไม่มีแบบเป็นฟองอะไรมากนะคะ เพราะเราลวกเอาน้ำ ที่เป็นคาวๆออกแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะตักนะคะ นี่ลงไปเลยนะคะ เราใส่หัว นี่ค่ะ นี่นะคะ หนึ่งตัวนะคะ ตัวนะคะ ปลากระพงหนึ่งตัวนะคะ ก็ใส่ลงไปในนี้เลยจ้ะ ต้มยำน้ำใส ต้มยำน้ำมะนาวน้ำใสนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่พริกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว เราจะชิมดูก่อนนะคะว่า มีเปรี้ยวไหมคะ เพราะว่า รสชาติเขาต้องเปรี้ยวนะคะ นะคะ รสชาติต้องเปรี้ยวนะคะ เติมน้ำมะนาวอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ ที่เราเติมไปเยอะแล้ว เราเติมไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาสักพักหนึ่งให้น้ำเขาเดือด น้ำเขาเดือดนะคะ เราก็โรยผักชีฝรั่งไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราโรยที่หลังอีกนะคะ นี่ เราใช้น้ำมะนาวค่ะ ต้มยำปลากระพงนะคะน้ำใสน้ำมะนาว เราก็ปิดฝาไว้สักพักนึงนะคะ ให้เขาเดือด นี่นะคะ เป็นในหม้อนี้เลยจ้ะ เราจะเอาถ้วยมาตักนะคะ สดร้อนๆนะคะสดร้อนๆ ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดฝานะคะ เปิดฝาจ้ะ นี่เลยหอมๆเลยจ้ะ หอมเลยค่ะ นี่นะคะหอมมาก ปลากระพงนะคะ ต้มยำปลากระพงน้ำใส นะคะ ใส่นะคะข่าตะไคร้หัวหอมนะคะ เกลือจ้า หรี่ไฟนิดหน่อยนะคะเพื่อที่ให้ปลาสุกนี่นะคะเราขอโรยหน่อยนะคะ เป็นน้ำใสก็จริงแต่ว่าขอโรยพริกจ้ะ นะคะ นี่นะคะ จะหอมด้วยผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ไปอีกค่ะ ใส่ไปเลยผักชี วิตามินอยู่ที่นี่ ต้มยำปลากระพงน้ำใสนะคะ แซ่บๆไม่เปรี้ยวเราก็มาเติมใหม่ก็ได้ นี่ค่ะ รอให้น้ำก็เดือดอีกหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้น เราก็เติมน้ำไปอีกนะคะน้ำมะนาวที่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราก็ตักเลยนะคะ อืมโอเคเลยจ้ะ เติมนี่อีกนิดนึงนะคะน้ำปลา ใส่ไปนิดนึง ต้มยำปลากระพงน้ำใสค่ะอ่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตักใส่ถ้วยเลยนะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะถ้วยนี้ที่เห็นนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลยจ้า ค่ะ เราจะเอาทางหัวนะคะ นี่ ต้มยำน้ำใสนะคะต้มยำปลากระพงนี่นะคะหัว เราก็จะใส่นี่เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะใส่ไปในนี้ค่ะ เห็นเห็นหน่อย ค่ะ จะเป็นน้ำใสนะคะ ถ้าน้ำข้นนะคะเราก็จะเติม ไอ้ข้าวคั่วน้ำปลาร้านะคะต้มยำอีกแบบหนึ่งนะคะสูตรน้ำพริกเผานี่ไม่ใช่นะคะไอ้นี่คือต้มยำน้ำใสเอต้มยำปลากระพงน้ำใสน้ำมะนาวค่ะ มันจะรสมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลากระพงน้ำใส อร่อยถึงใจเลยจ้า นะคะ นี่เลยค่ะปลากระพง สุดยอดไปเลยนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเติมพริกป่นก็ได้ไม่เติมพริกป่นก็ได้มันแล้วแต่นะคะอ่ะเราเติมไปอีกสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ ปลากระพงนะคะ อืม นี่อาจจะยาวหน่อยนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้า ค่ะ อืม อันนี้ก็คือต้มยำปลากระพงน้ำใสนะคะ น้ำใสนะคะ เผ็ดร้อนเลยค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ